ไปกันเลย ไปกันเลย สะพานนั้นดุร้ายที่กูเปิดได้ ไปกันเลย ไปกัน เลย นาย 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 วันนั้นก็วิ่งเลย เว้ย โอ๊ย ดำน้ำ โอ้ โอ้ เออ เฮ้ย งูเหรอ ดำน้ำ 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 เฮ้ย ไหนตัว เจ๊ โอ้ย ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว เออ น่าจะมองเห็น มันน่าจะมองเห็น มันน่าจะมองเห็น น่าจะมองเห็น เอ้า เกล็ดปลา อาเจ๋ ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย แกน่ะได้ตายไปแล้ว เจ้างูบ้า อนาคอนดีเหรอ ไม่กลัว แกไม่รอดแน่ เจ้างู โอ๊ย จ้า โอ๊ย จ้า โอ๊ย จ้า แกไม่รอดแน่ ไอ้งูชั่ว
ตอนเล็กๆ ไม่เรียนหนังสือ โตขึ้นมาก็ขัดรองเท้า แม่ของเราให้จำเอาไว้ อย่าไว้ใจพวกศักดิ์ศรีเทา